สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้กับผมคุณดูแลทีมกันในช่อง บัง สาม Gamer นะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนใช้คำสั่ง scoreboard นะครับสร้างแบบวงจรอ่าซื้อขายนะครับแบบซื้อก็ได้นะครับแล้วก็ขายก็ได้ซึ่งผมจะสอนสองอย่างนะก็คือซื้อกับขายนั่นเองนะครับก็เป็นระบบซื้อขายนะครับด้วย scoreboard นั่นเองนะครับโอเคก็เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับขั้นแรกก็ เสก command block นะครับ เฮ้ยโหลดดิ ครับ G I V E เว้นวรรค at P เว้นวรรค C O M M A N D ขีด B R O C K แบบนี้นะครับก็เสก command block พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ปุ๊บ ได้มาแล้วนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะว่าต้องพิมพ์ยังไง โอเคนะครับก็มาเริ่มพิมพ์กันเลยนะครับขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องเสก scoreboard ก่อนนะซึ่ง scoreboard เนี่ยผมจะให้มันอยู่ตรงเนี้ย นี่นะครับ scoreboard ที่มันจะเขียนเป็นคำอะไรก็ได้อยู่ตรงนี้แล้วก็มีเลขนะเป็นเลขเงิน scoreboard นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกก็ต้องเสก scoreboard ให้กับตัวเองก่อนนะโอเคก็ ไปที่ช่องแชทนะครับ แล้วก็กดอ่าค้นหาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์นะครับแบบนี้นะครับทับ S S C O R E B O R A R D เว้นวรรค O B J E C T I V E S เว้นวรรค A D D เว้นวรรค T E S T เว้นวรรค D U M M Y แบบนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เห็นตรงนี้ไหมฮะ เราจะพิมพ์แบบตรงนี้เสร็จนะครับ เห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้นะให้คุณเขียนคำว่าอะไรลงไปก็ได้นะ อันนี้คือแล้วแต่เราเลยนะครับ มันจะเป็น ตัวอักษรที่ขึ้นอยู่บน scoreboard ของเรานะครับ เราจะเขียนว่าอะไร จะเขียนว่า money เขียนว่าอะไร ได้หมดเลยนะ ผมก็เขียนว่าอะไรดี
ระบบมือเอ้ย
เขียนว่า
แต้มเงิน
สามศูนย์สาม เขียนว่าเงินของสามศูนย์สามแล้วสามศูนย์สาม
ศูนย์สามสาม
money แล้วกันนะฮะ โอเค ขอขอขอเขียน money ก่อนนะ โอเคนะครับ ผมก็เขียนว่าสามศูนย์สาม money นะครับ ซึ่งเพื่อความสวยงามเนี่ยผมจะใส่ตัวอักษรสีเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวอักษรสีเนี่ยจะมีเฉพาะในแป้นพิมพ์แบบ รุ่นใหม่นะก็คือกดมาตรงนี้นะปุ๊บอย่างนี้ แล้วกดตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้ฮะ จนมันมีมีสัญลักษณ์อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะขึ้นเฉพาะแป้นพิมพ์รุ่นใหม่นะ ผมเลื่อนมาบนปุ๊บ มันจะมีสัญลักษณ์คล้ายๆตัว S ซ้อนกันสองอันนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่เลขเข้าไปนะครับ มันก็จะมีสีใช่ไหมฮะ อ่า ดูเท่ดีนะครับ แต่ว่าคือ ผม ไม่แน่ใจนะว่าของท่านผู้ชมจะมีไหมนะครับ แต่ผมของผมมันมีนะฮะแบบนี้ ก็ถ้าไม่มีเนี่ยท่านผู้ชมจะเขียนอย่างนี้ แล้วกด next ไปเลยก็ได้นะ แต่ผมมีไงผมก็ใส่นะเพื่อความสวยงามไม่มีก็ได้มีก็ได้นะครับ โอเคก็เพื่อความสวยงามนะครับ แบบนี้ พิมพ์แบบนี้นะครับ พี่จะพิมพ์คำว่าอะไรก็ได้เป็นชื่อคุณชื่อ map ชื่ออะไรก็ได้ แล้วกดถัดไปปุ๊บ มันก็จะมีคำแบบนี้ขึ้นมานะพอมีคำแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บคุณก็ต้องพิมพ์อีกคำสั่งหนึ่งนะฮะ โอเคแป๊บหนึ่งฮะ โอเคครับหลังจากนั้นก็พิมพ์แบบนี้เหมือนเดิมนะครับทับ S C O R E B O A R D เว้นวรรค O B J E C T V E S นะครับ แล้วก็เว้นวรรค S E T B I S P L A Y แล้วก็เว้นวรรค S I B E B E B A R นะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดก็คือแบบให้เน้นดูที่ตัวอักษรนะ ผมก็พูดไว้ก่อนนะเผื่อใครแบบ มองไม่ออกนะครับ ก็คือ แล้วก็เว้นวรรค T E S T แบบนี้นะครับโอ้พิมพ์เลยนะฮะ ใครที่แบบ
Scoreboard Objectile Set
นี่ก่อนใครนะที่แบบ
Display Slider Test
จะจดหรือว่าจะทำพิมพ์ตามเนี่ยก็กด stop คลิปนะครับ แล้วก็ดูนะครับ พอคุณพิมพ์อย่างนี้เสร็จปุ๊บก็กด next นะครับ ปุ๊บ อ่าสามสาม money นะครับจะขึ้นแล้วนะครับพอคุณใช้สองคำสั่งเมื่อกี้นะที่ผมบอกไปนะครับคำอ่าคำว่าสามสาม money หรือว่าคำอะไรก็ได้ที่คุณเขียนไว้มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับโอ้สวยดีนะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมจะเริ่มทำวงจรขายนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะฮะโอเคครับสังเกตตรงตรงนี้นะครับตอนนี้เรายังไม่มีเงินเลยครับเรามีเงินศูนย์บาทใช่ไหมเพราะเราไม่มีเงินนะมันก็ไม่มีเลขอะไรขึ้นเลย ผมจะสอนนะทำเงินให้กับตัวเองนะครับโอเคก็ก็คือผมจะมาทำสอนทำวงจรขายนะพอเราเอาของไปขายเนี่ยเราจะได้มีเงินนะครับโอเคก็ ทำแบบเป็นผนังง่ายๆนะแบบนี้จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะผมจะเป็นบล็อก chisel quartz block นะครับ chisel หรือ chisel ก็ไม่รู้ ส่งอะไรมา ก็ทำเป็นแบบผนังสูงสามบล็อกง่ายๆนะซึ่งจริงๆใครจะทำยังไงก็แล้วแต่นะซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะนานนิดนึงนะเพราะว่า คำสั่ง scoreboard มันมีค่อนข้างหลายรูปแบบแล้วก็เยอะนะ อ่ะโอเคพอเราวางแบบนี้ปุ๊บนะก็ให้คุณทุบ อ่าต้องทุบมาข้างหลังนะครับ แล้วมาตรงนี้อย่างนั้นนะกดย่อนะ กดย่ออย่างนี้ กดย่อนะ แล้วก็วางมาบล็อกปุ๊บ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  แบบนี้นะครับ วางมาหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าวางไว้หกอันก่อนนะฮะ หนึ่งสามสี่ห้าหกอ่าวางหกอันแบบนี้นะครับนี่ ซึ่ง command block นับหน้าตาจะต้องเป็นแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยหน้าตาต้องเป็นแบบนี้นะครับถ้าสมมุติหน้าตาไม่ใช่แบบนี้ในวงจรไฟฟ้ามันจะมาไม่ได้นะปะต้องเป็นแนวเดียวกันแบบนี้นะครับอ่ะโอเคแล้วก็มาฝั่งนี้ แล้วก็แปะ lever เข้าไปปุ๊บแปะป้ายอยู่ก็ได้ อ่ะโอเคก็ขั้นแรกก็มาที่ command แรกก่อนนะครับ command แรกก็ให้ คุณนับ ใส่ไปนะครับ คุณนับจะให้เอาอะไรไปขายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมให้ขาย diamond นะ diamond ก็คือ นี่นะครับ อันนี้ผมให้ขาย diamond อันนี้นะ แล้วก็ขาย diamond นะครับแลกเงิน เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราค่อยตั้งนะครับ ให้เราขาย diamond นะครับ กิน diamond ทีละหนึ่งเม็ดนะครับคุณพิมพ์อย่างนี้ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชื่อคุณก็เปลี่ยนจากคำว่า diamond ไปอย่างอื่นได้นะคำว่า diamond ปะ ถ้าคุณอยากจะให้มันแลก netherite คุณเขียน netherite อยากจะให้มันแลกแอปเปิลทองเขียนแอปเปิลทองเขียน golden apple นะอ่าแล้วแต่จะให้มันแลกอะไรนะครับ ซึ่งผมขอเขียนเป็น diamond นะครับก็คือ ลบหนึ่ง diamond นั่นเองลบหนึ่ง diamond นั่นเองนะครับอ่ะโอเคก็กดออกมา ส่วน command ที่สองนะครับก็จะเป็น อันนี้นะฮะ แบบนี้ ให้คุณนับพิมพ์ พิมพ์แบบนี้ไปนะนี่ แบบนี้ ทับ scoreboard player เว้นวรรค add เว้นวรรค sp เว้นวรรค test นะครับ แล้วก็อันนี้คือเงินนะครับจำนวนเงินที่จะได้เวลาเราของมาขายนะคือถ้าสมมติ ผมใช้ diamond นี่นะ มากดปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะลบ diamond หนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะได้เงินมาตามที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเป็นห้าร้อยผมคิดว่าโอ้เยอะไปห้าร้อยเอาแค่ อะไรดี เอาแค่สองร้อยก็พอนะครับ อ่าโอเค จริงๆนะใช้แค่สอง command ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยนะฮะ นะปรับเป็นปรับเป็นอ่า change นะ ปรับเป็นอันนี้ด้วยนะ ปรับเป็นอย่างนี้หมดเลยนะ ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ปรับเป็น awake awake active นะ แล้วก็อันนี้แบบนี้นะ ตั้งค่าแบบนี้นะ command นะประมาณนี้ อ่ะโอเค จริงๆนะใช้แค่สองอันมันก็ได้แล้ว โอเค ผมวาง command เกินไปอันนึงนะทุบออก โอเคเนี่ยจริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ดูเงินนะตรงนี้นะเงินนะ จริงเราได้มาแล้วสองร้อยนะครับ แล้วก็เพชรเราก็หายไปหนึ่งเม็ดเห็นไหมครับ ตอนแรกมันมีหกสิบสี่นะเหลือหกสิบสามแล้ว เห็นไหมอ่าเราก็ได้เงินแล้ว แต่มันไม่ค่อยสวยอยากจะแต่งเติมเพิ่มเติมได้ไหมคำตอบคือได้นั่นเองได้ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะโอเคเราก็มาดู command ที่สามกันนะครับ command ที่สามเนี่ยเราจะตกแต่งให้มันสวยขึ้นจริงๆ เราจะเอาไม่ได้หรือไม่เอาก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่าทับ T I T L E เว้นวรรค S P เว้นวรรค T L T L E อย่างนี้นะครับ แล้วก็เว้นวรรคคำที่คุณจะให้ขึ้นนะครับ ซึ่งผมจะเขียนว่า shop นะครับแบบนี้ ซึ่งจริงๆ คุณจะแบบ เขียนว่าแบบ shop แบบนี้ S H O P แบบนี้อย่างนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่ามันไม่สวยนะครับ แล้วผมเนี่ยมีตัวอักษรสี ผมก็จะใส่เป็นตัวอักษรสีแล้วกันนะครับ S H O P เขียนถูกเนาะโอเค ประมาณนี้นะ ต่อไปก็ command เราก็ตั้งค่า command เป็นสีเขียวเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะปุ๊บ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 ตั้งค่าสามอันเลยเป็น change แล้วก็ตัวมีแบบมีตัว C นำหน้าแล้วก็ active นะแบบนี้ โอเค command อันอันที่สามไออันที่สี่นะ พิมพ์ไปว่า นี่นะแบบนี้ คือผมจะให้มันได้ ชนิดนี้ชนิด พิมพ์แบบนี้นะครับ คืออันนี้จะเป็น scoreboard นะ ผมจะเขียนว่าอะไรดี เขียนว่าเราจะได้ บวกบวกเงินเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ผมใส่ไปสองร้อยใช่ไหมก็ใส่เป็นสองร้อยสองศูนย์แบบนี้นะฮะ แล้วก็เว้นวรรค เว้นวรรคอ่า ลบ ลบหนึ่ง diamond นะ ซึ่งจริงอันนี้คุณจะเขียนอะไรของแล้วแต่คุณเลยนะครับ diamond D D I A M O N D I A M O N D แบบนี้นะครับ บวกสองร้อยเราได้เงินสองร้อยบาทนะครับ และลบหนึ่งไดลบหนึ่ง diamond นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคำเขียนคำพูดเฉยๆซึ่งใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย โอเค ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะเพื่อความสวยงาม ปุ๊บ อ่ะ โอเค นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาบอกแบบนี้ว่า โอเค เราได้ เราได้เงินสองร้อยบาทนะ แล้วก็ diamond เราหายไปหนึ่งอันนะ มันก็จะขึ้นบอกนะครับ ซึ่งจริงๆ คุณไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ผมจะใส่เพื่อความสวยงามเนาะ โอเค แล้วก็ตั้งค่าแบบนี้เหมือนเดิม ปึ๊บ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 แบบนี้ อ่า แล้วก็สุดท้ายนะ เป็นเสียงนั่นเองนะ ซึ่ง อย่างที่บอกนะ เสียงอันนี้จะเป็นเสียงเลเวลนะถึงติ้งเสียงเลเวลนะ คือเวลาซื้อก็จะมีเสียงเลเวล ซึ่งใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ ก็พิมพ์ตามนี้เลยนะฮะ อ่ะ โอเค ผมจะกดให้ดูทุก command อีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็น command ตั้ง ของที่จะขายนะครับ ตรงคำว่า diamond ที่สามารถเปลี่ยนของที่จะขายได้นะครับ อันที่สองนี่ก็คือจำจำจำนวนเงินของของนะว่าของคุณตั้งราคาเท่าไหร่ผมตั้งไว้ที่สองร้อยนะครับก็สามารถตั้งกันได้นะครับ โอเค อันที่สามก็จะเป็น title หรือว่าคำที่ขึ้นกลางหน้าจอนะฮะผมตั้งเขียนคำว่า shop ไปนะฮะ อันที่สี่ก็ เขียนบอกนะว่าโอเค ได้เงินสองร้อยบาทแล้วก็ลบหนึ่ง diamond นะครับซึ่งอันนี้ใครจะเขียนไม่เขียนก็แล้วแต่นะฮะอันสุดท้ายก็จะเป็นเสียง level up นะครับโอเค ประมาณนี้ เวลาคุณกดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อกี้คือมันจะโล่งๆมาดูนะ ตึงติ้งก็จะมีคำว่า shop ขึ้นตรงกลางหน้าจอแล้วก็มีคำว่า ลบบวกสองร้อยบาท แล้วก็ลบหนึ่ง diamond นะเห็นไหมก็จะประมาณนี้มันก็จะสวยขึ้นแล้วก็มีเสียงด้วยนะไหม อ่าก็ประมาณนี้ แล้วถ้าสมมุติเมื่อกี้ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่นะเวลาผมกด ผมก็จะได้เงินนะแล้วเพชรก็จะหายไปหนึ่งอันใช่ไหมแต่ถ้าผมไม่มีเพชรในตัวนะ ไม่มีเพชรในตัวนะเวลาผมกด เงินไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็ไม่มี title เลยขึ้นเลย แต่พอผมมีเพชรปุ๊บ นี่นะฮะ มีเพชรปุ๊บนะ ผมก็จะซื้อได้นะ แต่พอผมไม่มีเพชรผมก็จะไม่สามารถซื้อได้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบคำสั่ง scoreboard นั่นเองนะฮะโอเคก็อันนี้เพื่อความตกแต่งก็แปะเป็นรูปเพชรไปนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูวงจรขายนี่ก็จะเป็นวง อันนี้วงจรขายก็เสร็จไปแล้วนะครับ ขายเพชรหนึ่งอันก็จะได้เงินสองร้อยบาทนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับวงจรขายนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวงจรซื้อกันบ้างดีกว่านะครับ โอเคไปดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรามาสร้างวงจร ซื้อกันบ้างนะครับ ก็ผมรอบนี้ผมจะให้มันขายดาบเพชรนะ ก็เดี๋ยวผมขอเอาดาบเพชรมาแปะไว้นิดนึงนะเพื่อความสวยงาม อ่า แล้วก็แปะสวิตช์ที่เรียบร้อย แล้วก็วิ่งไปด้านหลังนะครับ แต่ของอันนี้นะวงจรซื้อของผมจะใช้ command นะทั้งหมดหกอันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ จะมากกว่าที่แล้วหนึ่งอันนะ อ่ะโอเค ก็ใครที่พิมพ์ช้าก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะฮะโอเค แล้วก็มาที่ command แรกกันเลย โอเค ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะขอโทษนะครับ อันนี้ อ่าปุ๊บ พิมพ์ว่าทับ scoreboard นะเป็นวรรค player เป็นวรรค test นะเป็นวรรค ip แล้วก็เป็นวรรค test นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นราคาของนะที่เราจะต้องซื้อต้องจ่ายนะ ผมจะเอาเป็นดาบเพชรเท่าไหร่ดี ดาบเพชรเลยนะสักห้าร้อยแล้วกัน ไม่ใช่พันห้าเยอะไป พันห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาของนะครับอยู่ตรงนี้พันห้าพิมพ์แบบนี้นะแล้วก็ตามด้วยราคาของนะผมเอาเป็นราคาของห้าร้อยบาทนะฮะ คืออันนี้ผมคัดลอกเอาไว้นะคำสั่งพวกนี้เพราะว่าผมเคยพิมพ์ไปแล้วนะเอามาคัดลอกแล้วมาวางนะ ต่อไปจะเป็นคำสั่ง อันนี้ก็เป็นเงินเหมือนกันนะ พิมพ์แบบนี้นะเพราะ command อ่าชำระเงินจะต้องมีสองอันนะคือ command ชำระเงินอันที่หนึ่งนะครับคืออันนี้ อันแรกนะครับ แบบนี้ แล้ว command ชำระเงินอันที่สองก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ การชำระเงินต้องใช้สอง command นั่นเองนะฮะอ่ะโอเคก็พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็เติมเงินเท่ากับอันที่แล้วเลยผมเติมไปห้าร้อยใช่ไหมอันแรกนะผมเขียนเงินว่า นี่นะครับห้าร้อยบาทนะฮะ อันที่สองก็ต้องห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับโอเคก็ปรับเป็น chain นะปรับเป็น ไอเนี้ยนะฮะเดี๋ยวนะครับนี่ดูนะฮะปรับตั้งค่าตามนี้นะครับ command นะครับตั้งค่าตามนี้เลยโอเคหลังจากนั้นนะครับก็อันที่สามนะก็คือ การเสกของเองเสกของตามที่เราต้องการนะฮะซึ่งผมจะเอาเป็น Diamond Sword นะครับ Diamond Sword นั่นแหละนะครับคือดาบดาบเพชรนะครับซึ่งตรงนี้ตรงเนี้ยคุณสามารถใส่ชื่อไอเทมลงไปได้เลย คุณจะให้ขายอะไรให้ขายชุดเกราะเพชรให้ขายเป็นทอง enchant ให้ขายบล็อกให้ขายอะไรเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับก็ ไปดูนะครับใน inventory เราว่าของแต่ละอย่างชื่ออะไรนะครับแล้วก็เอาของเอาชื่อของเนี่ย มาใส่ในนี้นะครับโอเคก็ตั้งค่าเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะ นี่ตั้งค่าก็ตามนี้นะฮะ อ่าตามนี้เลยโอเคก็อันนี้เป็นจำนวนของอันนี้ก็เป็นของนะครับก็ตามนี้ ไว้ command อันนี้นะก็เป็น command โอเคผมขอไปโอเคแล้วมาดู command ต่อไปกันเลยนะก็ command ที่สี่นะครับ ก็ พิมพ์ไปนะครับเหมือนเดิมนะเหมือนเมื่อกี้เลยนะ title เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะคือตอนเนี้ยจริงๆถ้าเรากดชำระเงินมันก็ชำระได้แล้วแต่ผมคือจะเอาให้แบบมัน ให้มันชำระแล้วก็มันมี title ขึ้นสวยงามนะครับโอเคก็พิมพ์ title ว่า shop เหมือนเดิมนะครับจริงๆจะเปลี่ยนคำว่า shop เป็นคำอื่นก็ได้นะแล้วแต่ผมก็เขียนแบบเป็นคร่าวๆเหมือนเดิมไปนะแล้วก็ตั้งค่า command เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะ โอเคตั้งค่าเหมือนกันนะฮะ command ต่อมาก็ อันนี้ก็จะใกล้เคียงกับอันที่แล้วเลยนะครับก็เป็น title แบบ ชำระเงินบอกนะว่าโอเคบวกหนึ่ง diamond นับแล้วก็เสียเงินห้าร้อยบาทนั่นเองนะฮะก็คุณก็พิมพ์ไปตามที่คุณต้องการสมมติคุณจะเปลี่ยนไอเทมนี้เป็น pickaxe ก็หนึ่ง pickaxe แล้วก็ลบเงินเท่าไหร่คุณก็ใส่ไปนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วก็ อ่าผมลืมตั้งค่า command นะ ปึ๊บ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  อย่างนี้นะแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเสียงเลเวลเหมือนเดิมนะครับ จริงๆก็ จะเอาจริงๆนะใช้แค่สาม command มันก็ได้นะเนี่ยแค่สาม command เนี่ย แต่ว่าอันนี้คือเพื่อความสวยงามนะเราก็ต้องใช้แบบนี้นะครับ โอ้ยตั้งค่าเหมือนเดิมแค่นี้นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับ ตั้งค่าไม่ติดสำหรับการ command นะครับซื้อของนั่นเองแล้วก็ทำการขายของแล้วนี่ก็เป็นการ command ซื้อของนะครับโอเคก็ผมจะกดให้ดู command อีกอันนึงแล้วก็พูดให้เข้าใจนะ command นี้ก็คือ ราคาที่ต้องจ่ายนะฮะก็พิมพ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยราคาที่ต้องจ่ายคือตรงนี้ห้าร้อยบาทนะฮะ แล้วก็ชุด command ราคาที่ต้องจ่ายอันที่สองนะครับก็พิมพ์ตามนี้นะครับแล้วก็ราคาของนะครับตรงนี้ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันที่แล้วเลยนะครับราคาของอันที่แล้วคุณใส่ไปหนึ่งร้อยใช่ไหมเอ้ยไปห้าร้อย ผมตั้งราคาของอ่ะอันแรกอยู่ที่ ห้าร้อยนะครับอันที่สองก็ต้องห้าร้อยเหมือนกันนะอันที่สามก็เป็นของที่จะได้นะครับอันนี้ก็ชื่อของนะคุณจะให้มันเป็นเป็นของอะไรก็ใส่ชื่อของไปตามนั้นนะฮะ ส่วนอันที่สี่นะก็คือ title ที่มีคำขึ้นว่า shop นะตรงกลางหน้าจอแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น title ที่จะขึ้นนะบอกว่าเรา มีดาบเพชรมาหนึ่งอันนะ แล้วก็เสียเงินห้าร้อยบาทนะ อ่า ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น command เสียงนะฮะ ประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วผมกดนะฮะ ผมเนี่ยผมจะเงินลดไปห้าร้อยบาทนะฮะ นี่นะฮะเงินลดไปห้าร้อยบาทนะครับ แล้วผมก็มีดาบเพชรเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ ทำให้ดูนะครับ นี่ตอนนี้ในตัวผมไม่มีดาบเพชรนะครับพอเรากด ปุ๊บ เมื่อกี้จากพันเจ็ดหรือพันสองนะครับ แล้วก็ผมมีดาบเพชรเพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ก็นี่ก็จะเป็นวงจรซื้อขายง่ายๆนะครับ สมมุตินะว่า ผมอยากจะเปลี่ยนไปไอเทมอย่างอื่นได้ไหม ได้เลยนะ สมมุติผมอยากอยากจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนจากดาบ diamond นะเป็นอย่างอื่น อยากจะเป็นดาบ diamond เป็น diamond เฉยๆนะครับ ได้เลยนะครับ diamond แล้วก็เว้นวรรคให้ได้ diamond สักห้าอันนะฮะ ได้เลย ทีนี้นะครับ เวลาผมกดนะฮะ เปลี่ยนชื่อเมื่อกี้ผมเปลี่ยนชื่อไอเทมจากดาบเป็น diamond นะฮะ ทีนี้เวลาผมกดนะ ผมก็จะได้ diamond มา อ้าวทำไมอ่ะ มันไม่ได้นะฮะ เอ๊ะ ก็น่าจะถูกนี่นาทำไมถึงไม่ได้ฮะ โอเคขอแก้แป๊บนึง อ๋อผู้ชมผมรู้แล้ว เงินผมไม่พอนะฮะ เงินผมไม่พอนี่เอง ผมก็เลยซื้อไม่ได้ ผมขอ เมื่อกี้คือสรุปผมไม่ได้ผิดอะไรนะ ผมไม่มีเงินนะ ตังค์ไม่มีนะ ต้องมาซื้อตังค์ก่อน เดี๋ยวตังค์พอแล้ว ก็ command ที่สามของการขายนะครับ ก็สามารถ command ซื้อนะ สามารถเปลี่ยนของให้ตามใจเลยนะวันนี้ผมเปลี่ยนเป็น diamond นะห้า diamond นะ เวลากดซื้อหนึ่งครั้งดูนะครับ กิ้งผมก็จะได้ diamond มานะแป๊บนึงนะผมก็ไม่ดู อ่าห้า diamond แล้วนะฮะ ห้า diamond นะฮะ อ่าพอผมซื้อจนหมดเนี่ยผมก็จะไม่มีเงินนะพอผมไม่มีเงินปุ๊บผมจะซื้อไม่ได้นะเห็นไหมผมมีเงินหนึ่งร้อยแต่ผมต้องจ่ายห้าร้อยนะครับ เงินไม่พอก็ ซื้อไม่ได้นะครับอ๋อโอเคโอเคผมก็ประมาณนี้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการอ่า command ขายของนะครับ S W O R D นะครับก็ ประมาณนี้นะก็ผมขอเปลี่ยนเป็น sword เหมือนเดิมนะ เอก็นี่นะครับซื้อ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 ขาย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 แล้วก็มาซื้อดาบเพชรนี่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  ก็ประมาณนี้นะ ก็พิมพ์เท่านี้ก็สามารถทำ command ซื้อขายแลกของอะไรได้แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสำหรับการซื้อขายด้วย scoreboard นะครับระบบซื้อขายของด้วย scoreboard โอเค แค่นี้ครับจบแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย